เรามาดูในข้อนี้ครับเขาให้หาว่าจำนวนไหนมากกว่ากันเหมือนเดิมนะครับสิบส่วนห้าสิบนะครับกับเท่าไหร่ครับ เจ็ดส่วนสามสิบห้าอ่า พอเป็นอย่างนี้เนี่ยเราดูเลย มันมันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะเพราะว่าเราดูไว้แล้วว่าตัดได้ใช่ไหมครับนะ ศูนย์ตัดศูนย์ไปเลยนะครับตรงนี้เหลือเท่าไหร่ครับหนึ่งส่วนห้า นะ แล้วนี้แหละครับ เจ็ดตัดได้ไหมเจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า สามสิบห้า อันนี้ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับหนึ่งส่วนห้าอ่าเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นสองตัวนี้ทำไมครับเท่ากันพอดีนะนะเพราะฉะนั้นนะ สิบ ส่วนห้าสิบนะครับมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ เจ็ด ส่วนสามสิบห้านะ อย่าเสียเวลาไปนั่งหา ครนอยู่นะครับนะครับถ้าตัดได้ตัดเลยจะได้รู้ โอเคนะครับ